2 7 1 4 2 8 1 6 2 9 1 8 2สอ 7, 10, 4, สเปเ็น20 21ิเป็น22่สเป็น24สูตรคูณเพิ่น สูตรคุณเลินเลงบันเลงแล้วทองไรมวยยิ้มย่องไม่อทองก็ลืมลืมลืมสี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่เจ็ดยี่สิบปเป็น4ี่สเป็นสี่สิบสี่สีิบสเป็นสี่สดคุณ สูตรคูณเทินเพลงบันเลงแล้วทองไ้มวยยิ้มย่องไม่ทองก็ลืมลืมลืม6 6 6 6 2่งห8หกส4 6สิ6สอ